จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะถ้าเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราโค้งสุดท้ายนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะเอาหลักแสนสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นโค้งสุดท้ายของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้าง เรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม หลักแสนสามครั้งหนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกหกนะคะได้เก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งนะคะได้สองจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดสอง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสองเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้ค่ะดูเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดสอง เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักแสนสามครั้งห้าคูณสามสิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนห้าเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักแสนสามครั้งหกคูณสาม สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกอีกหนึ่งได้สองจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสอง จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้ว ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเก้าเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสอง สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสามครั้งสองคูณสามได้หก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนแปดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสามครั้งหกคูณสามสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนห้าหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะวิ่งบนทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางนี้เป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ หลักแสนสามครั้งเจ็ดคูณสามนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบ สามสิบบวกสี่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรโค้งสุดท้ายของเรานะคะวิ่งบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชม จากสำหรับสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของเรานะคะเลขเด่นวิ่งบนนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ